ช่วงที่สองของสนทนาชายทุ่งในวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับก็เบรกที่แรกเบรกแรกเตือนเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปแล้ว
อืม ครับ ครับ
เอ่อเรื่องของโรคของรากแดงและรากขาว
เรื่องของข่าวคราว อ่าโรครากน้ำตาลใช่ไหมฮะโรครากน้ำตาล
นั่นเองอาจารย์ อ่าใช่ครับ
ทีนี้คุณแจ๊คครับ วันนี้เรามานั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืมนี่ก็อย่างนี้ศาลาไหมอาจารย์อย่างนี้เขาเรียก
นี่นะ ซุ้มแบบนี้เนี่ยคุณแจ๊คครับ
ซุ้ม
ถ้าคุณไปปลูกไม้ไผ่บ้องขนาดนี้
อืม
นะฮะ ได้บรรยากาศ เวลาเราอยู่สวนเนี่ย
ใช่
ถ้าเรานั่งซุ้มมุงจากมันจะมันจะเย็นกว่า
ครับ
มุงกระเบื้อง
อืม
เย็นกว่ามุงสังกะสี
ใช่ฮะ เออเพราะ
เพียงแต่ว่า
ลมอะไรมันเข้าผ่านได้ง่าย
เพียงแต่ว่าความคงทนถาวรมันก็
น้อยกว่า
น้อยกว่า
อืม
เหมือนไม้ไผ่นี่เห็นไหมฮะ มันก็มีผุมีพังเป็นเป็นธรรมดา
ใช่แต่บางทีมันก็เป็นเหมือนกลิ่นอายอะไรของมันนะฮะมีเก่าบ้างพังบ้างนิดหน่อยๆครับ
นะฮะ อ่า ครับ มีการเจาะของมอดของอะไรต่ออะไร มันเหมือนชีวิตคนเหมือนกัน ชีวิตคนเนี่ยบางทีมันก็อยู่ๆมาดีๆ บางทีมันก็มี
มันก็ไม่ได้สมบูรณ์นะ
มันก็มีมอด มีแมงมาเจาะ
ครับ
หมายความว่ามีศัตรู เห็บ
อ่า
เหา อะไรเงี้ยในคนนะพืชก็เหมือนกัน
ใช่ครับ อืม
แล้ววันนี้คุณมาเดินในสวนผมแล้วคุณเจออะไรมั่ง
โอ้ยเมื่อกี้ เดินดูไปเรื่อยอาจารย์ก็เดินเจอยอดน่ะต้นนั้นน่ะอาจารย์เห็นไหม
ครับ อืม เออเห็นเห็น
ดอกอะไรอาจารย์ทำไมมันออกเหลืองๆข้างบนสวยงามมันเล็กๆสวยเลยนี่ดอกมันเหรออาจารย์
เล็กๆกันนะ โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
คุณแจ็ค
สวยมากเลย
แหมนี่ถ้าคุณก้มหัวลงมาอีกนิดหนึ่งนะ แล้วผมยกมือขึ้นไปอีกหน่อยนะ
ครับ
ป๊อกเงี้ยนะ
อ่า
<laughs> ก็เรียกว่าโดนมะเงกแน่
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะ
<laughs> ไม่ใช่ ดอกมันเหลืองๆข้างล่างนี่เห็นไหม
อ๋อ
ดอกใหญ่ๆนี่
ครับ
เคยฟังเพลงนี้ป่ะเคยฟังเพลงนี้ป่ะ
ไอ้ปลายๆนั่นเหลืองๆไม่ใช่นะ
จันกระจ่างฟ้า นภาประดับด้วยดาว
อืม
ต้นจันกระจ่างฟ้า
ครับ
นะฮะ ไอ้ที่คุณเห็นยอดเหลืองๆน่ะ จะสังเกตว่าใบมันเล็กเห็นไหม คุณดูคุณดูใบ
อืมแต่เออแต่ใบด้านบนจะจะหุบหุบไม่ไหม้แบบ
เล็กเล็กกว่าเก่าเท่าไหร่ เทียบกับใบล่างๆ
ใช่
เล็กกว่ากันเนี่ยผมว่าหนึ่งในสิบเลยนะ
เยอะมากเล็กกว่ากันเยอะมาก
เห็นไหมฮะเล็กกว่ากันเยอะมาก
ครับ
นั่นน่ะ มันเป็นแมลงที่เรียกว่าเพลี้ยอ่อน
อ๋อเพลี้ยอีกแล้ว
เพลี้ยอ่อน แต่นี่ถ้าเราพูดคุยกันว่าเพลี้ยอ่อนก็คือเพลี้ยอ่อน แต่ความจริงถ้าไปคุยกันนักวิชาการเนี่ย
ครับ
มันจะมีเพลี้ยอ่อนถั่ว เพลี้ยอ่อนฝ้าย เพลี้ยอ่อนหลากหลายชนิด
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเป็นนักวิชาการเขาจะเอารูปร่างหน้าตามาดู
อืม
นะฮะว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้หน้าตามันต่างกันไปคนละชื่อคนละเสียงก็เหมือนว่านี่ชื่อนายแจ็คนี่ชื่อนายบ้วนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อ่า อ่า
แต่โดยสรุปก็คือว่าเนี่ยตอนนี้ต้นนี้จะไม่เดินต่ออีกแล้ว
จะจะไม่รอดแล้วเหรออาจารย์
ยังรอดอยู่
ครับ
ยังไม่ตายเพราะโคนยังไม่ถูกทำลาย
อ๋อ
แต่ยอดไม่ไปแล้วคุณแจ็ค
แสดงว่าเจ้าเพลี้ยตัวนี้มันจะเริ่มทำลายตั้งแต่ยอด
มันจะชอบ
ใช่ถูกไหมฮะ
เอ้ามันก็เหมือนคุณน่ะ
อ๋อ
โคแก่ก็ชอบกินหญ้าอ่อน
อ๋อ
เพลี้ยอ่อนก็ชอบกินยอดอ่อน
เออถึงว่าเริ่มตั้งแต่ยอดลงมาเรื่อย
<laughs> เพราะฉะนั้นในพื้นที่ยอดอ่อนเนี่ยมันเซลล์มันนิ่มกว่า
ๆครับ
การดูดการแทงมันง่ายกว่า
อืม
ทีนี้ถ้าคุณมองอย่างเพลี้ยอ่อนตัวเล็กๆนี้คุณจะนึกไม่ค่อยออก
ครับ
ใช่ไหม แต่ว่าถ้าคุณนึกถึงว่า ต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยมันเหมือนโอเลี้ยงหนึ่งแก้ว
ครับ
แล้วมันมีปากคุณ
อ่า
แล้วมีหลอด
มันดูดโอเลี้ยงไปจนหมด
ดูดจูบจนโอเลี้ยงหมดแห้ง
เหลือแต่น้ำแข็ง
<laughs> แล้วแต่น้ำแข็งนี่เหมือนกัน
ครับ
เพลี้ยอ่อนเนี่ยมันจะมีส่วนที่เขาเรียกสไตเลต
ครับ
ดูดลงไปนะ
อืม
พอเจาะลงไปปุ๊บมันก็จะดูดน้ำเลี้ยงของพืชหมด
ครับ
เพราะเมื่อน้ำเลี้ยงของพืช มันถูกดูดหมดแล้วมันก็ไม่มีโอกาสที่จะไปสร้างเนื้อสร้างตัวมันแล้วมันก็จะเดินเติบโตต่อไปไม่ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นอย่างบ้านเราปลูกแค่ต้นเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ง่ายๆคุณก็รีบตัดยอด
อืม
นะฮะ
ครับ
รีบตัดยอดแล้วก็ถ้าหากว่ามีพวกแมลงอย่างพวกเต่าทองอะ
แต่เห็นเมื่อกี้มีมดมีอะไรเต็มเลยนะอาจารย์
ไอ้นั่นน่ะตัวแสบ
ตัวดีเลยใช่ไหมฮะ
ไอ้ตัวดี
เอาขึ้นหลังมาแล้วก็
มันจะคาบ
พาคาบ
ไปปล่อยที่นู่นที่นี่แต่ว่าเพลี้ยอ่อนถึงมดไม่นั่นมันก็ยังพอไปเองไหว
อ๋อ
เทียบกับเพลี้ยแป้งนะไอ้มดนี่จะช่วยได้เยอะแต่นี่แต่ที่มดมันมาเนี่ยมันไม่ใช่คาบอย่างเดียวนะ
ครับ อืม ครับ
คุณสังเกตดูใบล่างๆเยิ้มๆไหม นะใบที่หนึ่งสองสามสี่ลงมาเนี่ย
อ่า เราจะเห็นเงามดเห็นอาจารย์เดินอยู่นะอ่า
อ่าเงาเงานะเงาเงานะ ไอ้เงาเงานั่นน่ะไม่ใช่เงามดนะ
อะไรฮะตัวอะไรฮะ
มันเป็นมูลเป็นสิ่งที่เพลี้ยขับถ่ายออกมา
โอ้
แล้วมันจะมีความหวาน
ครับ
และไอ้ความหวานตัวเนี้ย
มดมากินนะฮะ
มดก็เลยมาอาศัยกิน
อืมแสดงว่ามันก็พึ่งพาอาศัยกันนั่นเอง
ถูกต้อง
มันก็เลยคาบเอาไว้ตรงนี้
อ่าแล้วแล้วแล้วมดก็จะชอบมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะคุณต้องรีบตัด
ครับ
ยอดออกไป
อืม
แล้วก็ ใช้ บาทาไมซินก็ได้รู้จักไหม
บาทาไมซิน
หรือมือไมซินก็ได้นะฮะกำจัดเพลี้ยให้หมดไปหรือไม่งั้นก็ใส่ถุงพลาสติกผูกปากไว้เฉยเพลี้ยไปไหนไม่ได้แล้ว
<laughs> ครับ เออ ครับ อืม
มันจะต้องตายอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วถ้าต้นนี้คุณไม่แน่ใจว่ามันยังมีเพลี้ยหลงเหลืออยู่ตรงไหน
อืม
คุณเอาสารแค่คาร์บาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาฉีดพ่นป้องกันไว้สักครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็พอแล้ว
ฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้นานแค่ไหนอาจารย์
ปกติก็จะอยู่เจ็ดวันแต่ที่เราฉีดเนี่ยเราฉีดเพลี้ยตัวที่มันยังหลงเหลืออยู่
อ๋อ
ทีนี้พอมันหมดเพลี้ยแล้วมันก็คือจบ
ครับ อืม
แต่นี่เผอิญมันเป็นต้นจันกระจ่างฟ้า
อืม
คนก็บอกก็ไม่เป็นไรเอาไว้ดู
อ่าฮะ
ตัดได้อะไรได้
ครับ
แต่ว่าถ้ามันไปเกิดกับถั่วล่ะถั่วฝักยาวอ่ะ
อืม
คุณแจ็คถั่วฝักยาวเนี่ย
ที่ใช้เราใช้กินนี่มันนะฮะเออ
ที่เราใช้กินเนี่ย มันจะเหมือนกันเป๊ะเลยถ้าคุณเปรียบเทียบว่าไอ้ยอดจันกระจ่างฟ้า เหมือนยอดเถาถั่วที่มันกำลังเลื้อยเดินขึ้นเดินเดินไปเนี่ย
อืมครับ
ถั่วจะหยุดการเจริญเติบโตเลย
อืม
แล้วนอกจากยอดนะเถานะ
ครับ
ดอก มันก็ ดูด
ไม่นี่ด้วยโดนดูดด้วย
มันก็ดูดด้วย
เออ
ฝัก
ครับ
บางทีฝักถั่วเนี่ยแทนที่คุณเห็นเขียวๆปกติมันจะดูดจนกระทั่งฝักนั้นโตไม่เป็นเลย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะหนักมาก
แล้วจะกินอะไรอาจารย์ถ้าโดนมันเล่นงาน
อ่า ใช่ ก็คือจบไง
ครับ
ถั่วฝักยาวก็คือจบ
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นง่ายๆแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับท่านผู้ชมครับท่านจะต้องระมัดระวังเพลี้ยอ่อนให้ดี และโดยเฉพาะจำได้ไหมมะละกอที่เราเคยถ่ายเพลี้ยแป้ง
อ๋อนั่นเพียแป้ง
นั่นเพลี้ยแป้งนะแต่มันมีอาการมะละกอที่ใบด่างๆเหลืองๆนะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณไปเจอมะละกอใบด่างๆเหลืองๆแล้วมีเพลี้ยอ่อน
อืม
ไปดูดจากต้นนั้น
ครับ
แล้วมันก็กระจายไปยังต้นมะละกอที่เป็นปกติ
อืม
มันก็จะเอาเชื้อไวรัส
มาด้วย
ไปปล่อย
อ่า
มันถ่ายทอดโรคได้
เออ
หรือแม้แต่ในถั่วฝักยาว
ครับ
ไอ้โรคใบด่างเหลืองถั่วฝักยาวซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัส ไอ้เพลี้ยอ่อนเนี่ยมันก็สามารถที่จะดูด แล้วมันก็จะถ่ายทอดแล้วมันไม่ใช่ถ่ายช้านะคุณแจ็ค
อืม มันถ่ายทอดกันไวเหรอฮะ
โอ้โหมันไวมากมันดูดปั๊บ
ครับ
แล้วมันก็ไปแทงปุ๊บ
เออ
เชื้อจะถ่ายทอดไปได้เลย
ติดทันทีเลยโอ้โห
ถ้าคุณเปรียบเทียบนะ ต้นที่ เป็นเป็นโรคไวรัสเนี่ยเหมือนเหมือนน้ำที่เป็นแก้วโอเลี้ยง
ครับ อืม
particle ของโอเลี้ยงเนี่ยก็เหมือนเปรียบเทียบเหมือนไอ้
ครับ
particle ของไวรัส
อ่ะ
ถ้าคุณเอาหลอดจุ่มลงไป
ครับ
ที่แก้วโอเลี้ยง
ครับ
แล้วคุณก็ชักหลอดออกมา
อืม
แล้วคุณก็จุ่มลงไป
ครับ
ที่แก้วขาวๆปกติ
อ่ะ
แก้วขาวๆก็จะเริ่ม
เริ่มขุ่นๆและ
ขุ่นๆสีดำๆใช่ไหม
ดำดำดำๆแล้ว
นั่นถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นไวรัสที่มีชีวิต
ครับ
ก็จะไปอยู่ในต้น แล้วก็จะเริ่มไปดึงเอาส่วนของพืชเนี่ยมาสร้างตัวมันใบก็เริ่มเหลืองเริ่มหงิกเริ่มหด
อืม ครับ อืมแต่ตัวมันก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้น
ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้น
อ้าวโอ้โห
ไอ้ไอ้นี่เป็นวิธีการถ่ายทอดไวรัสอย่างรวดเร็ว
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นอีกพวกหนึ่งเนี่ยอย่างกรณีโรคใบสีส้มของข้าวเงี้ย
ครับ
ไอ้พวกนั้นต้องดูดนาน
อืม
ไปเกาะดูดอยู่นานดูดแล้วมันต้องเอาเชื้อเนี่ยมาพักในตัวมันสักระยะหนึ่งนะ
ครับ
เสร็จแล้วจึงจะไปปล่อยปล่อยแล้วตั้งหลายวันกว่าจะเกิดไม่เหมือนพวกนี้เร็วมากเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ่ะ
การกำจัดเพลี้ยอ่อนนั้นไม่ใช่ว่า เพียงไม่ให้มันดูดอย่างเดียว
ครับ
ยังเป็นการป้องกันโรคบางอย่างได้ด้วย
อืมก็คือนอกจากเราจะไม่ให้มันดูแล้วต้องกำจัดป้องกันในเรื่องของการแพร่กระจายด้วย
นะครับ แพร่โรค ใช่
เออนั่นเองนั่นคือปัญหา
ใช่ ถ้านึกไม่ออกก็ลองนึกถึงเหมือนยุงอ่ะ เหมือนยุงลายอ่ะ
ครับ
ที่มันนำไข้เลือดออก
อ๋อมันก็แพร่กระจายต่อคนต่อคนนะ
นั่นแหละคล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลยแบบนั้นเขาเรียกว่าแมลงพาหะ
ฟังดูแล้ว น่ากลัวเหมือนนะกันนะอาจารย์
คือการเกษตรนี่นะถ้า ถ้าเรียนแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่รู้เลยมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง
อืม
เหมือนที่เวลาเขาคุยว่าเขาทำเกษตรธรรมชาติแล้วเขาไปถ่ายมาเนี่ยคนอื่นดูก็อาจเฉยๆผมดูผมก็บอกโอ้โหทำไมโลกบ้านคุณอึดอย่างนี้ ไม่รู้เลยก็ดีไปอย่างแต่แต่ถ้ารู้แล้วกลัวอันนี้ก็กลายเป็นไม่มีความสุข
ครับ อ่า
แต่อย่างนี้ผมเลี้ยงไว้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับเลี้ยงโรคไว้
มัน มันระบาดมาประมาณ สองสาม สัปดาห์แล้วแต่เพื่อการถ่ายทำฮะ
ครับ
เราก็จำเป็นจะต้องเอาไว้ท่านดู
อืม แสดงว่าอาจารย์เลี้ยง
แต่เดี๋ยวถ่ายเสร็จนะ
ครับ
ผมโละแล้ว <laughs> ผมใส่ปุ๋ยเร่งเลยคุณแจ็คเดี๋ยวจะแตกใหม่
ครับแสดงว่าอาจารย์เลี้ยงไว้เพื่อรอคุณผู้ชมนั่นเอง
เอาไว้ให้ดู
รอคุณผู้ชมมาดูภาพและงี้อาจารย์ไม่กลัวมันจะระบาดไปนะในระหว่างที่เราเลี้ยงไว้
นะ กลัวสิ
เออ
ทำไมจะไม่กลัวแต่ว่ากลัวด้วยด้วยการมีสติว่าเรารู้วิธีการแก้ไขเราก็เลยไม่กลัวมาก
โอเค อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์พักสักครู่ไปกำจัดพวกเพลี้ยที่อาจารย์เลี้ยงไว้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยว
ใช่ไหมครับ ยังเดี๋ยวต้องตอบคำถามก่อน
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอบคำถามกันครับ
<laughs>